ใส่ชุดคลุมท้องและชุดให้นมยังไงให้ดูแพง ไปดูกัน
ก่อนอื่นต้องเลือกแบรนด์ที่เราไว้วางใจ ได้เนื้อผ้าที่มีคุณภาพสูง และมีฟังก์ชันคุ้มค่า
ควรเลือกสีเสื้อผ้าให้ดู neutral คือสีพื้นลายเรียบๆ จะดูแพงมาก
ชุดทั้งหมดในเซตนี้ได้มาจากแบรนด์มามาริเปลี่ยนลุคชุดคลุมท้องจากลุคที่ดูแก่ๆป้าๆ
ที่
กลายเป็นลุคที่ดูแพง ออกงานได้เลยจริงๆฟังก์ชันการใช้งานเนื้อผ้ายืดหยุ่นต่างๆ
แถม
จะท้องใหญ่แค่ไหนก็ใส่สวยใส่สบายสำคัญในหลาย
ที่สำคัญ
ๆ ชุดของเขาอะแทบไม่ต้องรีดเลยทุกคนนี้ก็ชอบมาก
ตัวนี้
ๆ เพราะว่าเขาแยกชิ้นระหว่างกระโปรงกับเสื้อสามารถนำไป
เสื้อ
mix and match ได้กับหลาย ๆ ลุคเลยกระดุมต่างๆ
กระ
มี detail สีทองที่ทำให้ดูแพงสามารถปลดกระดุมเปลี่ยนลุคได้
สามารถ
และปลดกระดุมตรงบ่าตรงนี้เพื่อให้นมลูกได้ด้วยผ้าดีมากยืดหยุ่นใส่สบายสุด
เนื้อ
ๆ ใครจะคิดว่าชุดคลุมท้องสามารถดูแฟชั่นได้ขนาดนี้ ชุดที่คิดว่าใส่ทั้งอยู่บ้านและออกงานได้เลยก็คือตัวนี้ค่ะเนื้อผ้าที่ทิ้งตัวสำคัญมากๆ
ค่ะ
จะทำให้ลุคดูแพงห้ามใช้เนื้อผ้าที่ยับง่ายเด็ดฟังก์ชันตัวนี้เราชอบมากเพราะสามารถดึงขึ้นมาให้นมได้
ขึ้น ขาด
แล้วแทบมองไม่เห็นเลยว่าซิปอยู่ตรงไหนอะทุกคน
ได้
ส่วนตัวนี้ก็เป็นชุดสีชมพูที่ใส่แล้วดูน่ารักมากๆ ใครมีลูกสาวควรตำจริง ๆ สีนี้ทำให้คุณแม่ดูสดใสไม่โทรมใครอยากปั๊มนมที่ไหนชิลมากๆ แค่เปิดเสื้อแค่นี้ก็ปั๊มได้เลย คัดมาให้ชุดทั้งหมดนี้นะคะ ใส่แล้วดูแพง ใส่ง่ายและฟังก์ชันเยอะสุดๆ